ตลาดนัดวันศุกร์ของคุณร้านคุณกิ๊กฮะมีไม้สวยๆเยอะเลยนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพารีวิวกันนะว่าไม้สวยๆเด็ดๆนี่ราคาเป็นยังไงบ้างนะนี่ฮะ นี่มาทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะ เนี่ยร้านคุณกิ๊กอะวันนี้มีไม้เด็ดๆเยอะเลย เดี๋ยวไปรีวิวกันนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เช้าวันศุกร์นะครับเช้าวันศุกร์วันนี้ตลาดนัดเล็กเรานะร้านคุณกิ๊กก็ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมก่อนเพราะว่า มันเป็นตลาดเล็กก็เลยกลับมาอยู่ที่เดิมนะโซนมุมเดิมของ ใต้อาคาร ผู้ป่วยสองนะ เหมือนเดิมฮะวันนี้มีไม้เด็ดๆมาเยอะเหมือนเดิมนี่ นี่ฮะกล้วยไม้เนี่ยชุดเก่าชุดเดิมราคาเดิมๆ ก็ยังสวยเหมือนเดิมบอกฮะวันนี้เดิมเดิมโอ้แต่ว่านี่อันนี้สวยเลยโหเด่นเลยเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย
อะไรคะ
เนี่ย
แคทริยาค่ะเป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ
แคทริยานะต้นเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบบาท
ร้อยแปดสิบโอ้โหนี่ให้ดูดอกฮะ สวยมากๆอืมมีกลิ่นด้วยนะนะกินปะ อืมมีกลิ่นหอมนะ อืม แล้วนี่ก็เป็นลูกผสมช้างใช่ไหม เนี่ย สวยๆหวานๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยกลิ่นหอมด้วยฮะนะ ตระกูลช้างเนี่ยรับรองกลิ่นหอมแน่ๆฮะนะ
ออกทั้งปีค่ะ
นี่ออกทั้งปีด้วยช้างเท่าไหร่
ติดไม้สองร้อยแปดสิบถ้าเป็นกระเช้าว่าสามร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้าติดไม้ สองร้อยแปดสิบ ถ้าเป็น
มันต้นเดียวมั้งติดไม้อะ
กระเช้า สามร้อยห้าสิบ
กระเช้ามันคู่
อืม
เช้ามันมีต้นคู่
สวยๆนะฮะสวยๆนี่อันนี้ดอกสี เข้มๆเนี่ยอันนี้
อ่า
เท่าไหร่
ไอแดงการบินไทยค่ะ
อ๋อแดงการบินไทย เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้วอีกต้น
อีกอันหนึ่งเขาเรียกต้นกาญจนาค่ะ
โอ้ยส้มกาญจนา
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบมันส้มจางๆนะ นะฮะ กล้วยไม้วันนี้ก็มาพอสมควรนะนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกล้วยไม้ ว้าวนะฮะนี่สวยๆเลยโอ้โหนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะกระเช้าละ
อันนั้นจะเป็นลูกไอ้บางกอกแค่สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ นะส่วนตัวนี้
แวนด้าค่ะสองร้อย
แวน แวนด้าสองร้อยโอ้โหดูดอกฮะดอกใหญ่มากเนี่ย เทียบฝ่ามือเท่าฝ่ามือนะเล็กเลยแต่ละดอก นะสองร้อยห้าสิบทุกอันใช่ไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะสองร้อยค่ะ
นี้สองร้อย
จ้าต้นนั้นอ่ะต้นสีชมพูที่จับมาร้อยแปดสิบค่ะ นอกนั้นจะสองร้อยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นแวนด้า
อืม อันนี้ร้อยแปดสิบนี้สองร้อย
จ้า
โอ้โห มานี่จัดเป็นชุดก็มีฮะเนี่ยส้มกาญจนาเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เป็น
อ่าสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบเป็นกระเช้าแบบนี้เลยมอบให้ผู้ใหญ่นี่ถือว่าเด็ดเลยฮะเนี่ย นี่แหละ อันนี้สีชมพูหวาน
บาค่ะ
ฮะ
บุษบา
บุษบาโอ้โหชื่อเพราะใช่ เท่าไหร่สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อือหือ เนี่ยคุณกิ๊กจัดไว้ให้สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย นะตระกูลเอ่อพวกนี้ก็เป็นตระกูล ไอ้พวก อะไรนะปากนก
เอ่อลูกอันนั้นลูกละมนค่ะ
รุ่งกมล กลิ่นไม่มีกลิ่นใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีค่ะตัวนี้ไม่มีกลิ่น
อ่า กระถางก็ถือว่าใหญ่นะเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบเนี่ย เป็นกระเช้าของขวัญถือว่าดีมากเลยฮะเนี่ย ปีใหม่แล้วนะลองมองหานะ เนี่ย ชุดนี้เนี่ยก็เป็นลูกผสมมีทั้ง
อันนี้ลูกผสมบางกอกจะแค่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบชุดนี้ เนี่ย ใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันฮะนะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์ คนน้อยนะ ของอาจจะยังเหลือไว้เยอะ แต่ว่าก็สามารถที่จะสั่งกันได้นะ อ่าเนี่ย ไม้เด็ดๆชุดนี้ก็ยังอยู่นะเนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่ก็
แปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบ
แปดสิบบาท สองร้อย
สองต้นร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบนะ สองต้นร้อยห้าสิบนะ วันนี้ก็จะเป็นอันนี้หวานเย็นนะสามร้อยห้าสิบ
ใช่ ทั้งชุดเลยค่ะ
นะนี่ฮะเอามาจัดเป็นกระเช้าให้สวยๆนะตรงน
อันี้นี้อันนี้ค่ะเพนสุดาหอมมากค่ะ
ชวนชม สวยๆอ้าวไหนอะไรนะชื่ออะไร
เพนสุดาดมได้ค่ะ
เพนสุดาโอ้โหชื่อเพราะชื่อเพราะนี่เพนสุดา สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน นี่หอมนะมีกลิ่นหอมนะสีออกเหลืองๆนะมีกลิ่นหอมด้วยนะ วันนี้ คุณกิ๊กจัดเด็ดๆมาฮะนะ ปีใหม่แล้วมีของดีๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย อันนี้ชวนชมนี่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
อืมสองกระถางนี่กระถางละร้อยแปดสิบ ก็ถือว่า เนี่ยไม้มงคลชุดเดิมนะใครที่ดูสัปดาห์ที่แล้วก็จะเห็นไม้สวยๆพวกนี้ยังอยู่นะ เนี่ยมาแปลกๆเพิ่มเพิ่มขึ้นมาก็คือเนี่ย อันนี้เทียนหยดนะอันนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะสีม่วงๆเนี่ยนะ เนี่ย ชุดละร้อยนะ เนี่ยพวกนี้ก็ร้อยทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยนี่ ชุดนี้สูงๆเนี่ยประมาณสัก เกือบเม็ดละนะบางอันก็เกือบเม็ดบางอันก็ประมาณครึ่งเม็ดนะ ชุดนี้ชุดละร้อยอ่าเรามาดูต้นเล็กๆนะนี่ต้นเล็กๆอันนี้ก็เป็น เทียนหยดอีกชนิดหนึ่งนะกระถางละ สี่สิบบาท นะสามกระถางร้อยนี่แต่ซื้อสามกระถางเอาไปเลยนะ นี่ดอกสีม่วงสวยๆนี่มาดูฮะเนี่ย สีม่วงสวยๆอันนี้ม่วงมงคล นะ ก็เหมือนกันฮะกระถางละสี่สิบ นี่กำลังตูมๆมาเพียบเลยนะเนี่ยนี่ตูมๆเนี่ยสวยๆนะ โอ้โหไม้มงคลสวยๆเลยฮะม่วงมงคล สามกระถางร้อยนี่ และตรงนี้เป็น พุทธสุภโชคนี่ต้นเล็กๆแต่ว่าออกดอกหมดแล้วนี่ก็สามกระถางร้อยเหมือนกันนะกระถางเดียวสี่สิบบาท อ่ายกเว้นเข็มนะอันนี้เป็นเข็มไต้หวันใช่ไหม อืม อันนี้ กระถางละห้าสิบ นี่ เข็มชุดนี้ กระถางละห้าสิบ ช้อนเงินช้อนทอง อันนี้ก็ห้าสิบ อืมนะฮะ นี่แหละ สวยๆทั้งนั้นฮะอ่ะวันนี้ น้าเล็กก็พามาชมไม้สวยๆที่ร้านคุณกิ๊กเนี่ยไม้มงคลก็ยังมีอีกฮะนี่ เดี๋ยวน้าเล็กจะรีวิวเป็น ไม้มงคลอีกชุดหนึ่งนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ